สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ชุด X-Suit ชุดใหม่ IGNIS นะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ชุดนี้นะคะ สามารถทำการอัปเกรดได้ถึง เจ็ด ดาวเลยทีเดียว ระยะเวลาการสุ่มวันที่ ห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ เมื่อสุ่มครบความก้าวหน้าครบ สามร้อย นะคะ รับชุดอัปเกรด หนึ่ง ดาว หนึ่ง ชุด รูปแบบการสุ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ จะมีให้สุ่มด้วยกันทั้งหมด สาม วงล้อนะคะ สาม แบบ แบบรวม แบบชุดแดง แล้วก็แบบสกินปืน ในส่วนของการแลกนั้นนะคะ อย่าลืมมากดปลดล็อก lucky นะคะ มาดูว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ชุดอัปเกรดใช้เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญในการแลกนะคะ หรือว่าส่งให้ผู้เล่นอื่นนั่นเอง ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มีให้สุ่มครั้งแรกของวัน สิบ ยู ซี ด้วยนะ อย่าลืมมาสุ่มกันนะ โอ้โห ได้หินทองนะ และนอกเหนือจากนั้นก็มีคูปองส่วนลดด้วย ชิ้นที่หนึ่ง ส่วนลด ห้าสิบ ยู ซี เลยนะ ชิ้นที่สอง อันนี้หมายถึงคูปองส่วนลดนะ ชิ้นที่สี่นะ ชิ้นที่ห้านะคะ ได้กระเป๋าว่ะ กระเป๋าแดงด้วย เออ เอาว่ะ เอาเรื่อง อันนี้ สี่สิบ ยู ซี นะ ส่วนลด สามสิบ โอ้ ได้ท่าขี่สิงโตนะคะ คูปองหมดแล้วนะ สุ่มให้มันครบ สิบ ครั้งนะคะ มาต่อกันที่ทีละ สิบ ครั้งกันเลย ไป สิบ ครั้งราคาอยู่ที่ หกร้อย ยู ซี นะคะ หืม มีคูณสิบด้วย ลืมบอกไปว่ามันมีเซอร์ไพรส์โบนัสด้วยนะคะทุกคน คูณสิบเลยทีเดียว คูณสิบนี่คือยังไง คูณสิบกับเหรียญที่เราจะได้แบบปกตินั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ ที่มันได้ซ้ำสูงสุดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นชิ้นไหน กระเป๋าได้ซ้ำได้แค่สิบแปดเองเหรอ ได้น้อยจังอะ สกินปืนมาแล้วนะคะ เอ เอ็ม อาร์ เฮ้ย มาไวนะเนี่ย แต่ชุดอะ ชุดอยู่ไหนอะ หกสิบ ครั้งนะคะ ได้สกินปืนมา ชุดแดงนางแมวก็มานะ เจ็ดสิบ นะคะ โอ้โห ได้คูณสิบด้วย skin ระเบิดได้ซ้ำ อือหือ นัวๆเลยวะ สี่สิบ สี่สิบเบิ้ลเลย โอ้โห ชุดแดงนี่ถ้าได้โบนัสเซอร์ไพรส์นะคะ จะได้ถึงห้าร้อยเลยนะ เพราะว่ามันได้เหรียญห้าสิบนะคะ แบบปกติ ไม่มาวะ ได้ชุดแดงซ้ำเยอะมาก ผ่านไปแล้วหนึ่งร้อยสิบครั้งนะคะ ลืมบอกว่าเริ่มต้นการสุ่มเนี่ยมีอยู่ เก้าหมื่น กว่า ยู ซี เนาะ แล้วก็มีหินทองนะคะ สะสมอยู่แล้วประมาณ สองร้อย ชิ้นนะ ขนาดกดข้ามมันยังหมุนขนาดนี้นะ ช้ามาก ถ้าซ้ำ ร้อยหกสิบ เลยค่าความก้าวหน้าเต็มแล้วนะคะ สามารถกดรับได้แล้วนะ ชุดอัปเกรด แต่ผมที่อยากหาว่าจะสุ่มได้ตอนเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ออกเลยอ่ะ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ แล้วเนี่ย ร้อยแปดสิบ อื้อหือ กระเป๋าซ้ำอีกแหละ โบนัสเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยหล่นตรงของที่แบบว่ามีแต้มเยอะๆเลยนะ ออกน้อยมาก สี่สิบมาได้เยอะเลยอะ พวก skin ระบงระเบิดอะไรเงี้ย ได้อีกอะดูดิ นะ <laughs> ชุดอัปเกรดจ๋า ไม่มาสักที โอ้ เครื่องร่อนมานะคะ สวยมากทุกคน ง่วงมากตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย ชุดแดงซ้ำอีกแล้ว แล้วก็ชุดออกแต่ชุดเดิมๆอะนะ โอ้โห ได้หมวกนะ แล้วก็ เฮ้ย สามร้อยหกสิบนะคะ ได้โบนัสด้วย อ่ะ ชุดแดงซ้ำอีกแล้ว เฮ้ย ชิ้นแรกเลยนะที่ได้โบนัสเซอร์ไพรส์นะ ได้ถึงห้าร้อยเลยทุกคน เออ ของแดงอื่นมาละ เหนื่อยอะ เหนื่อยใจ ชุดอัพมาสักที โอ้โห สุ่มไปเท่าไหร่เนี่ย โดนไป สามร้อยยี่สิบ ครั้งนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ยู ซี โอ้ ถือว่ากลางๆนะ ก็มันก็สามารถออกได้ตั้งแต่ สิบ ยู ซี ไปจนถึง สามหมื่น อัพ ยู ซี ก็เป็นได้นะคะ ตามระดับความเกลือของใครของมัน กรณีที่มีชุดอัปเกรดนะคะ แล้วก็ได้ชุดซ้ำนะคะ หรือว่ากดรับความก้าวหน้าเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญนะคะ หนึ่งพัน เหรียญด้วยกัน ย้ำนะคะ ซ้ำชุดแรกนะ แล้วก็หลังจากนั้นจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนะคะ จะได้แค่รอบเดียวนะ เดี๋ยวขอกดรับของรางวัลสุ่มครบนะ มีถึง สองร้อย เลยนะคะ มีกรอบรูปด้วย ถ่ายหนึ่ง น่าจะอัปเกรดได้แล้วนะ เดี๋ยวขอไปดูก่อน อัพเลยนะคะ สองดาว สามดาว ก่อนจะอัพเดี๋ยวขอไปแลกหินก่อนนะคะ มันจะมีหินที่แบบว่าเราได้รับส่วนลดการซื้อหรือว่าการแลกนะ สองร้อย ชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบกำหนดระยะเวลาด้วยนะ ไม่ใช่ถาวรนะ ใครกดแลกแล้วก็กดใช้ให้หมดด้วยนะคะ โอเค อัพไปสี่ดาวกัน ตอนนี้นะคะ ราคาโดยประมาณอัพสี่ดาวนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ถึง สองหมื่นห้าพัน ยู ซี นะ แต่ในส่วนของฮุคีนั้นหมดไปแค่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะคะ ก็อัพเลเวลสี่ หรือว่าสี่ดาวได้เลย เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะคะ หัวแดงนะคะ น่าจะครบแล้วนะของแดง มีด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นเนาะ สุ่มไปสุ่มมาจะหลับนะคะ โอ้ โบนัสได้มารวมถึงสองร้อยเลยนะเมื่อกี้ กระเป๋าซ้ำอีกแล้ว หืม ชุดนี้เพิ่งได้เหรอ สรุปตอนนี้ครบแล้วใช่ไหมเนี่ย ผ่านไปสามร้อยเก้าสิบครั้งนะคะ ตอนนี้สามารถอัพไปห้าดาวได้แล้วนะ ของฮูคีเนี่ยอัพไปห้านะ จะใช้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ยู ซี นะคะ แต่ยังไม่อัพ เดี๋ยวเราค่อยไปอัพ อู้ โบนัส ขอเยอะๆ ขอรัวๆนะโบนัสอะ ถ้าใครได้โบนัสยิ่งเยอะนะคะ ก็จะยิ่งประหยัดนะ แล้วก็เสีย วู้ ในหัวแดงโบนัส แล้วก็จะเสีย ยู ซี ไม่เยอะเว้ย เหมือนของฮูคีนะคะ ถ้าได้ชุดซ้ำนี่ได้ถึง ห้าร้อย เหรียญเลยทุกคน ถ้าใครไม่ได้กดข้ามไปข้ามมาก็จะสังเกต เอ้ย ชุดอัพนะคะ ชุดต่อๆไปได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะ ไม่ได้หินเงินแล้วนะคะ ดีละดีละ อือหือ ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยผ่านไป ไปอัพก่อนไหมอ่ะ เราจะได้รู้ว่าขาดอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ย ห้าดาวแล้วนะคะ เหลืออีกสอง <laughs> หืดขึ้นคอ สุ่มไปแล้ว ห้าร้อย ครั้งนะคะ ยู ซี คงเหลืออยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่า ยู ซี นะ ยังเหลือเยอะอยู่นะ เริ่มเหนื่อย เริ่มแบบขี้เกียจกด สกินปืน ซ้ำนะคะ ได้ท้ายสามชิ้น เดี๋ยวลอง ลองไปสุ่มอีกวงล้อหนึ่งดูไหม ว่ามันจะได้เยอะไหมดูกันไปเพลินๆนะคะ ไม่รู้จะพากอะไรแล้วเหนื่อย <laughs> คล่องเมื่อกี้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว อู้ อืม โอเค ได้อีก อืม สุดยอด หกร้อยสี่สิบผ่านไป อัพยังไม่ได้ ไปต่อ ว้าว ดีอะ ถ้าไม่มีโบนัสเซอร์ไพรส์นี่คือ เกลือมากนะ เพราะว่าโทเค็นที่เราได้อะ น้อยนิดมากเลยทุกคน อู้ อื้อ หัวได้สองร้อยห้าสิบนะคะ คูณสิบ เจ็ดร้อยสิบผ่านไป ตอนนี้สามารถอัพได้แล้วนะเนี่ย อ้อฮะ กดรับแลกหินส่วนลด เดี๋ยว แลกทำไมอะ เรายังมีพอให้อัพอยู่นะเนี่ย แลกทำไมก่อน โอ้ เสียดายเหรียญเลย แตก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  หัวแดง อู้ ในหัวแดงโบนัส สองร้อยห้าสิบ อู้ ครึ่งร่อน สามร้อยหกสิบ เยอะนะเนี่ย ภาวนาเลยทุกคน ขอให้ได้ของซ้ำแล้วก็ได้โบนัสสูงๆเยอะๆ โอ้ย สองร้อยห้าสิบอีกแล้ว <laughs> กระชุ่มกระชวย ยัง ยังไม่มา รอบนี้ รอบนี้ต้องมาวะ โอ้โห ไปตกที่ระเบิด อือหือ เด็ด โอเค โอ้โห ร้อยหกสิบ แปดร้อยสามสิบแล้ว อัพเลยนะ แรกนะคะ มันแปลงเป็นจากเหรียญเป็นหินให้โดยอัตโนมัตินะ เราไม่ต้องไปคำนวณนะคะ เหลือดาวสุดท้ายนะคะ เอาไงดี ไปลุยกันต่อไหม ขาดเยอะด้วยดิ ต้องมี ต้องมี โอ้ โอเค ชอบอะ ชอบโบนัสเซอร์ไพรส์ แต่จะชอบหนักกว่านี้นะ ถ้าได้แบบว่าโบนัสเซอร์ไพรส์จากชุดแดงอะไรอย่างเงี้ย มันได้ห้าร้อยเลยอะ แล้วคือมันมาแค่รอบเดียวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองลองมาสุ่มวงอื่นดูไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกดีไหมนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองสุ่มของชุดแดง อือหือ ได้ปืนว่ะ เก้าร้อยแล้วนะคะ ลองมาวงนี้กันบ้างนะ ดูว่าของมันจะออกไหม อันนี้จะเป็นวงสำหรับชุดแดงนะคะ แล้วก็มีพวก skin เนี่ย skin ระบงระเบิด สี่สิบ แต่แปลกนะ ของแดงไม่โผล่มาเลยเว้ย เอ้ย มาละ บนปุ๊บมาปั๊บว่ะ หกสิบแล้วนะคะ ลองสักประมาณหนึ่งร้อยพอเนาะ เออ มันก็ออกดีอยู่นะ อืม ได้โบนัสดีด้วย อู้ อีกสิบนะคะ โอ้โห มาลองวงล้อปืนกันบ้างนะคะ ถ้าได้พวกของแต่งก็โอเคอยู่ แต่ดูแล้วดูเกลือๆไงก็ไม่รู้นะ ของอย่างอื่นไม่ออกเลยอะ โอ้โห พัก สี่สิบคือ เงียบกริบนี่คือพักละ ไม่เอา เดี๋ยวกลับไปสุ่มแบบแรกนะคะ แบบรวม กดรับของรางวัลสุ่มครบ ไปลุยกันต่อ <laughs> ลุยกับวงแรกต่อนะคะ หมวกซ้ำ เออ นี่ นี่ ร้อยแปดสิบ อืม ขาดอีกนิดหน่อย ประมาณพัน พันอัพ พันนิดนิด เอ ชุดไม่ได้เลย ปืนซ้ำนะคะ โบนัส โบนัส หายไปไหน เอว คือได้สี่สิบเยอะมากอะ อู้ สามร้อยหกสิบ ได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้อัพไปเจ็ดดาวได้แล้วนะ แถม ยู ซี ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ เหลือตั้ง สองหมื่นเก้า สุ่มไปครบ หนึ่งพัน โอ้ เลขสวยจังเลยอะ เดี๋ยวขอไปอัพก่อนนะคะ หินมันยังขาดเยอะอยู่เนาะ แต่ก็อย่างที่บอกไปมันจะแปลงจากเหรียญเป็นหินทองให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดอัปเกรด IGNIS นะคะ เจ็ดดาว สวยมาก เท่มาก นักรบ สิงโต อืม เดี๋ยวนะ มันจะมี โอ้โห ยังไม่ได้ปลดล็อก ต้องไปปลดล็อกอีก <laughs> ซึ่งก็น่าจะไม่พอ แล้วก็จะต้องไปสุ่มเพิ่มเติมนะคะ โอเค ไป ไปสุ่ม ไปสุ่ม อย่าลืมนะ มันสามารถปลดล็อกได้ตอนที่ชุดอัปเกรด สามดาวนะคะ เปลี่ยนจากชุดแบบว่าเรืองแสงเป็นสิงโต เป็นหัวสิงโตตรงหัวไหล่ ได้แล้วมั้ง อู้ โบนัสเบิ้ล เดี๋ยวขอแลกหินนะ ยังขาดอีกประมาณ ยี่สิบแปด ในการปลดล็อกนะคะ จะใช้หินเงินสองชิ้น หินทองสี่สิบชิ้นนะ ก่อนอื่นก็ให้เลือกไปที่รูปลักษณ์นะคะ แล้วก็ปลดล็อกได้เลย แค่เนี้ย และหลังจากนั้นเราก็จะสามารถสลับได้นะคะ ชุดก็จะเป็นสองแบบ แล้วก็ชายกับหญิงนะ ชุดก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ชุดจะเปลี่ยนไปตามเพศของตัวละครด้วยนะ อันนี้คือยังไม่สลับนะคะ จะเป็นแบบว่าเรืองแสงสวยๆ แต่ถ้าสลับก็จะมีแบบหัวสิงโตผ้าตรงหัวไหล่นะคะ เท่มาก แต่ดูไปดูมานี่แบบ สิงโตมันคอขาดนะเนาะ มันกระสือนะ <laughs> เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวผู้ชายดูนะคะ แหมยืนกับสิงโตเลเวลบ้านสามสิบนี่เทจัด มาสรุปงบประมาณที่จะต้องใช้กันอีกทีนะคะ ชุดนะคะอัปเกรดเนี่ยมันมีการันตีความก้าวหน้าสูงสุดนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะ เสีย ยู ซี ประมาณ เก้าพัน กว่า ยู ซี นะคะ ไม่เกิน หมื่น ส่วนใครต้องการที่จะอัพไปถึงเลเวลสี่นะคะ จะใช้ ยู ซี อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะคะ สองหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ยู ซี ไม่เกินนะ ไม่น่าจะเกิน สามหมื่นห้าพัน นะคะ กรณีถ้าใครแบบได้แบบว่าเอ่อเซอร์ไพรส์โบนัสเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย หกดาวนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ยู ซี เนาะ แล้วก็ เจ็ด ดาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยู ซี ถึง แปดหมื่นห้าพัน ยู ซี โดยประมาณ โดยประมาณนะ ก็กรณีนี้นะคะ ใครจะเกลือไม่เกลือก็อยู่ที่ว่าจะได้โบนัสเท่าไหร่นั่นเองนะ และตอนนี้เนี่ยโบนัสเติมเกมนะคะ กลับมาแล้วนะ ยังไงนะคะ ก็ฝากด้วยนะ Gas Top Up แอดไปได้นะคะที่ ไลน์ at Gas Top Up เติมเกมถูกคุ้มเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไม่มีรีฟัน หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลย ฝากด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย